เปลี่ยนกันนอน
โดย
ข่อยนอนอยู่แล้วเขาก็เผาเขาใกล้นอนข่อยเผาผู้เดียว
โดย ปากเจ้าเป็นหยังคือเป็นนั่น
บ่ปากข่อยมันเป็นตะเหิงมันคือเป็นจังคือมันเปื่อยเนี่ย
บ่ คือ คือเป็นบาดเป็นหยังมันพัวตีอยู่
เออ บ่เป็นบาดเป็นบาดตะเหิงแล้ว
บ่ อ๋อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหม่องสุบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบาวเท่มื้อนี้นะท่านผู้ชม บาวเท่ก็พาให้พี่น้องมาที่ บ้านน้องเดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ถือว่า อ่า สองสามมื้อเลยได้พี่น้องเอ้ยบาวเท่บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นนี่เพราะว่าลงไปทางสวรรค์พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวสวรรค์นะพี่น้องเนาะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ก็สิเข้ามาหาเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เรือนกันหรือบ่พี่น้องหรือว่าแนวใดนะท่านผู้ชมเนาะ แดดแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป๊าบโห ท้องฟ้าแบบแจ่มใส แดดสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องเนาะฝนหยุดแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่แหละพี่น้องครับแต่ว่าสิลำบากทางแบบเราไปไกลหยังมันสิแดดพี่น้องเอ้ย แดดก็พอแดดในทางแห้งนะท่านผู้ชมเพราะว่าทางก็ค่อนข้างสิลำบากแฮงพี่น้องเอ้ย อ่ะป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยพู้นแหละเรือนพู้ซื้อขนมมาฝากเพิ่นนำพี่น้อง มาให้ทางอัน นั้น โอ้ เป็นปวดร้อนหัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแดดเนาะบางทีตากแดดมา ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ อ่า ประมาณบ่ายโมงแหละพี่น้องตอนนี้ โอ้ ป๊าด เห็นแต่น้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จะเอ เอ เอ วางเลยวางเลย แต่จะชูจ้า
คุยกับไผฮะ ผู้บ่าวบ่
อืม
ไผซะ
จัก
สบายดีก่อนนะ
สบายดี
โดยไผโทรมาหาเจ้าผู้บ่าวบ่
บ่
อื
จักไผโทรมา
ม โดย
ผู้ใหญ่ใจดีเฮานี่แหละ
อืมมันยังใจดี
อืม
วางเลย
ฟังแล้ว
โอ้ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเออผู้น้องบิวก็นอนพี่น้องบ่ฮ้อนบ่ล่ะนอนอยู่ในนี่
เอ๊ะพัดลม
บ่เออมีพัดลมอยู่ <laughs> ยังพอแล้วซั่นเนาะให้สมัยจอนไปทางใด
จักก็ไป
ก็เห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ เอาขนมมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาขนมให้เพิ่นก่อน เอาลงละ
ขอบใจเด้อ
โดยอ่ะกินข้าวกินน้ำหรือบ่ กินข้าวกินน้ำเลย
ยังไม่ได้กินข้าว
เฮ็ดหยังกินตอนเที่ยง
จักสิกินหยัง
มีได้กินบ่
บ่มีเด้
อืม กินกับขนมนั่นน่ะ
โดย
<laughs> พ่อไปใช้มันนี่
คือว่าไป ไปสวรรค์มีแต่ยังมาห่อแล้ววะ
ไปสวรรค์
โดย
อ๋อ โดย ถูข้างนอกเพิ่นพี่น้องอ่ะ
จะไปใช้
บ่
จะพอพาไปนะ
โดยสบายดีจังล่ะน้องตูม
สบายดี
โดยมื้อนี้มาอยู่พี่บ่มื้อนี้ อืมมาแต่วันบ่ <laughs>
เอาได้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 
ให้น้องกินน้ำเลย อ่า
บิวบิว
น้องบิวบ่ไหวป้าสบายดีไหมจอน
สบายดี
<laughs> เฮ็ดอีสังอยู่จังน่ะคือบ่ฮ้อนบ่ คืออยู่พุ่นบ่นอนพุ่นบ่น่ะ
โอ้นอนในเหรอ
นอนในพุ่นบ่
คืน
โอ้บ่ฮ้อนแท้
ลมคุย
พัดลมคนละหน่วยหน่วยเนาะ
โอ้ยมาหน่อยเพื่อหน่อยกัน
<laughs> เอาให้แม่จอนก็ได้ล่ะไม้นี่ มานั่งพี่เป็นหยังนอกพี่ไหม บ่ฮ้อนบ่อ๋อพัดอยู่นอกพี่ แดดแห้งพี่น้องมื้อนี้เป็นไดล่ะแซ่บบ่ <laughs> เข็นได้หยัดเข้าหยัดเข้า <laughs> อืมบ่ได้เห็นแม่จอนเพิ่น หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาเพิ่นมื้อนี้คิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องเอ้ย ต้มหอยบ่อะนะ บ่ โอ้ต้มหอยกินข้าวเที่ยงว่าซั่น กำลังต้มหอยกินพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่แม่จอน
กินแล้ว
บ่ ได้ซั่งกินตอนเที่ยงนะ
ต้มหอย
ต้มหอย <laughs> เอากากต้มมากินแล้วว่ะ <laughs> เอ่อแต่บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะพอดีอ่า
เลย
จักจักมื้อว่าเพิ่นไปพุ่นน่ะบ่
สองมื้อ
สองมื้อไปอันเผาคนป่วย
โดย
อันอ้ายจ้ะบ่
เอ้ยน้องกันนี่แล้ว
อ๋อเป็นพี่เป็นน้องกัน
ถึงพี่เขา
โดย
ฮะ
ถึงพี่เขา
พี่เข้าแม่นบ่
พี่บอก
บ่เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใดนะ
มันยัง
มันย่างอะเด้
มันย่างนี่
โดย
ผีผีที่อยู่บ้านใดผีมันย่างกัน
เขาบ่จัก
บ่
แล้วบัด ตื่นบัดเราเจ็บบัดนี่เราแนวเราเจ็บเราเจ็บแต่ข้างเดียวนี่ตัวเรานี่เราไปเจ็บบัดเราเจ็บข้างเดียวนี่
อืม เป็น เป็นโรคตับบ่โรคหยัง
ฮะ
แล้วน่ะเป็นพยาธิหยัง
เดินน้ำเด้อ
<laughs> แล้วก็เป็นนี่แล้วแล้วแล้ว
บ่แล้วน่ะเป็นโรคหยังวะ
ไปไปตับมาเขาไปปาดเขาว่าไปสั่ง เขาว่าเนาะ ไปปาดแล้วเขาว่า เขา ไปปาดมีแต่ใหญ่ๆปาดแล้วก็ใส่จานจังหากก็ไปตับจะเป็นจังละ
อ๋อบัดนี้แหละผีเข้า อื
มันเป็นหยังมันขึ้นเจ็บ
ม แล้วก็กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
แล้วกินแต่ก็แล้วกินแต่ก็ต้มมาแล้วต้มข้าวให้เรากิน
อ๋อผู้ชายบ่นี่นะ
ผู้ชายแล้ว
ผู้ชาย
แล้วกินเราก็กินไปหลายแล้วแล้วกินสองคำ
อืมผัวเจ้าก็ไปพุ่นบ่เพิ่นไปพุ่นบ่มื้อนี้
ผัวเขาก็ไปนำนากง
นึกนึกครู
โดย
อ๋อเพิ่นไปใช้ไปบุญบ่ไปหยัง
จักไปใช้แล้วหัวไปเวียกเวียกวะ
บ่ อ๋อโดย เพิ่นไปเผาพอดีสองคืนพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาเพิ่นก็บ่เห็นแม่จรพี่น้องเอ้ย
โดย
หากนมามื้อเช้านี้บ่หรือว่าจั่งใด
หากมาคืนนี่
คืนนี้
โดย
อืม คนหลายเนาะเผาเพิ่นเนาะ
ลายแล้ว
บอกไทยอย่าแล้ว
ว่าบ้านก็มาหมดได้มันเรามันเจ็บเราเจ็บข้างเดียวแต่ช่างบนเขายิบนี่ก็ไม่เจ็บมันเจ็บข้างเดียวนี่เจ็บ
อืม
เราจักเราไต่ขึ้นไต่ลงเราอ่ะ
อืมโดย
คอยก็จักให้ตีเฮาอ่ะแล้วก็ให้เราอ่ะอดไปได้ก็ให้นำ
บ่ เจ้านะ บ่
โดย
แบบมันซึ้งเนาะ
เออแบบคืนชึ่งเลยนะแบบถึงแบบลบปัดลบไปเป็ดเลยป่ะนี่
อ๋อ
เขาเอิ้น
แบบว่า ว่าแล้วลุกนั่งลงหยังก็ได้อยู่ติ
นั่งก็นั่งนั่งนั่งอยู่บาดนี่เวลาเมื่อยก็นอนบาดนี่
อ๋อ โดยโดย
น้ำมาน้ำมาคืนมาพักเปลี่ยนก็มา เปลี่ยนพักเปลี่ยนนั่งเมียนั่งแล้วก็นอนน้อยหนึ่งก็ลุกไปลุกเปลี่ยนใหม่นอนอีกบาดนี่ก็นอนอยู่คนแรกก็เปลี่ยนพูด เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนกันนอน
โดย
คอยนอนอยู่คนแรกแล้วก็เผาเขาใกล้นอนคอยเผาผู้เดียว
โดย เปลี่ยนกันแหน่เนาะ
เปลี่ยนกัน
แบบอ่าเปลี่ยนกะกันว่าซั่นซะ
โดย
แบบอ่า ผู้นอนผู้อันสิเผากลางคืนกลางคืนตอนเว้นนี่นอนเนาะ
โดย
แล้วผู้สิเผากลางคืนนี่ก็คืออันอันนั้น
โดย
เปลี่ยนกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันเมื่อยได้เผาคนโซเนาะ
มันก็เมื่อยแล้ว
แม่น แบบเราบ่ได้หลับบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย มีหยังปากเจ้าเป็นหยังคือเป็นนั่น
บ่ปากของมันเป็นตะเหิงมันมันคือเป็นไปจังคือมันเปื่อยเนี่ย
บ่ คือ คือเป็นบาดเป็นหยังมันผัวตีอยู่บ่
เออ บ่เป็นบาดเป็นบาดตะเหิงแล้ว
บ่ อ๋อ ปากเปื่อยบ่เอา
อืม โดย
เอายาใส่เด้อ
บาดนี้คอยไปจอบมื้อน่ะซอกมื้อเล่นติดไปนอนจึงหนีบเลยหากหากมาวานนี่นอนนี่
อืม โดย เจ้าก็ยังสิไปอยู่บ่นี่นะ
ไปกับพังเบิ่ง
เอาเบิ่งพักผ่อนก่อนเนาะ
โดยพักผ่อนก่อนเชื่อไปเจ้าเว้นนี่แหละนำไม่ไปจะหน่อย
โดย อืมโดยไปจอบไปเบิ่งมาแย่งกันนั่นแหละคนพี่น้องกันพี่น้องไอ้เนาะ
โดย เนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็ลักก็สามหาแล้วนี่
อ๋อ
แล้วไอ้จอนไปใช้คือบ่เห็นหน้าว่ะ
โดย
มึงไปหา
ไปจอบเบิ่งนั่นแหละ
ไปหา
โบนะ
โบ
เท่านี้เราก็นั่งถามแล้วข่อยมาข่อยมาเมื่อคืนก็นั่งถามผัวข่อย
โดย
แล้วว่าไอ้จอนไปใช้วะ แล้ว
อืม
แล้วนอนวะนอนพักผ่อนวะ
แม่น พักผ่อนให้เต็มที่
โดย
บ่ได้อั่นถ่ายเจ้าให้ เอฟ ซี เบิ่งหลายมื้อแหละ
โดย
เพิ่นก็อยากเบิ่งเพิ่นก็ไปถ่ายแม่จอนให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
โดย โดย
บ่ได้เห็นหลายมื้อแล้วว่าเนาะ
โดย
<laughs>
ก็กินฮอดกันนี่แหล้ว
คิดฮอดบ่จักอะ
โดย
เอออืมบ่ได้
ฮอดที่จะหลาย
เราบ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้อเลยเนาะ
โดย
สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้องมื้อที่สามเนี่ยจังได้มาถ่ายให้เพิ่น
โดย
มื้อนี้ก็ว่าสิเจอเพิ่นอยู่บ่ยังเพิ่นบ่อยู่มาบัดเห็นจักเจือ
โดย โดย
<laughs> แดดเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
แดดแฮงมื้อนี้พี่น้องโห แบบลายหูลายตาเลย
โดย
อ่าโอเคจ้ะเมื่อเด้อซั่นเด้อ
โดย
เดี๋ยวไว้สิมาลิ้นนำใหม่เด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดย